เรามาดูตรงนี้นะคะ ในเรื่องของผลไม้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องและทีนี้ 6.80 หยวนใช่ไหม มันก็คืออะไรคะ ลิ่ว ควายปาเนาะ ลิ่วควายปา นะคะ ลิ่ว ควาย ปาถ้าใครยังไม่แม่น ใส่กำกับไว้ก่อนนะคะ ลิ่วควายปาเฉิงจื่อเขาบอกว่าเฉิงจื่อคือส้มเช้งนะ เขาเรียกกันอย่างนั้นนะ ว่าเฉิงจื่อคือส้มเช้งนะคะ แล้วก็ต่อมาลี่จื้อ ลี่จื้อก็คือลิ้นจี่ 15.00 ก็คือ15块เนาะ คือ15หยวน แล้วก็ต่อมาผูเถา ผูเถาเนาะ ก็คือ ชื่อควายอู ชอบกินองุ่นที่ประเทศจีนมากเลยอ่ะ มันไม่แพง เห็นปะ พวกเราลองดูดิ เอา 4.5 ตีเงินไทยสัก5หยวน 5บาทนะ สมมุติเนาะ 5 5 25 5 4 20 ดูดิ เราได้กินองุ่นในราคา 22 บาทเอง คือแบบเป็นอะไรที่มีความสุขมาก <laughs> ชอบมากแบบ มันจะมีองุ่น แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ เชอร์รี่ ที่เราซื้อรู้สึกว่าการกินที่จีนนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบคุ้มอ่ะ อย่างแอปเปิลอย่างเงี้ย ลูกละเนาะ แต่แอปเปิลมันก็จะพอๆของไทยเดี๋ยวนี้แหละ ประมาณ 2.5 หยวนต่อลูกนะ อะไรแบบเนี้ย หรือแบบบางครั้งก็กิโลก็มีนะ บางที่ค่ะ ก็แล้วแต่ ถ้าลูกเล็กหน่อย บางครั้งเขาก็จะบอกว่า 2.5 เนี่ย ต่อครึ่งกิโล เขาก็จะบอกว่าเหลียงควายอู่อี้จิน ก็คือครึ่งกิโลเนี่ย 2.5 หยวนอะไรแบบเนี้ย แล้วแต่ที่บางที่เขาก็เอาเป็นลูก ถ้าแอปเปิลลูกใหญ่เงี้ย เขาก็จะบอกเลยว่าลูกละ 2.5 แล้วแต่ เนาะ อ่ะ คราวนี้เราลองมาพูดกัน อย่างเนี้ยเขาถามไปแล้วค่ะว่า苹果多少钱一斤ก็คือแอปเปิลครึ่งกิโลราคาเท่าไหร่ อ่ะ คราวนี้สมมติเราซื้อต้องการบอกว่า ต้องการถามแล้วกันเนาะ ถามเป็น A ก่อนเนาะ เราซื้อถามพวกเราเป็น A ถามว่าลี่จือตัวสาวเฉียนอี้จิน อ่ะ เราก็บอกไปเลยค่ะว่าลี่จือ เราก็ลอกประโยคตรงเนี้ย ก็คือตรงผิงกัวเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นชื่อผลไม้ตามคนถาม ถูกปะ ใครถามเฉิงจือก็ตอบเฉิงจือ ใครถามลี่จือก็ตอบลี่จือ เราซื้อก็จะเลยบอกว่า ลี่จือ อี้จิน 不是 เอาใหม่ <laughs> เขาถามราคา ฉันมั่วมาก เขาถามราคาใช่ไหม พวกเราก็ต้องบอกว่า 15块ไปเลยอ่ะพูดอย่างนี้ไปเลยก็ได้ค่ะ โอเคปะอ่ะเราอย่างนี้ อ่ะเมื่อกี้เอาแอปเปิลก่อนแอปเปิลมันคือ 2.5 เท่ากับ1กิโลใช่ปะแสดงว่า B อ่ะเวลาเราตอบอ่ะอันนี้เป็นคนซื้อถูกไหมคะแล้วอันเนี้ยเป็นคนขาย อ่ะคนขายก็บอกเลยค่ะว่าเหลี่ยงควายอู่ไม่ต้องทวนคำถามนะ อันนี้เราสามารถบอกเงินได้เลยว่าไอ้ครึ่งกิโลของเราเท่าไหร่ก็คือเหลี่ยงควายอู่ อ่ะแล้วอย่างเมื่อกี้เราซื้อถามพวกเราบอกว่าลี่จือตัวสาวเฉียนอีจินเราก็ตอบไปเลยว่า15块หรือเราอาจจะพูดเพิ่มไปนะว่าเป็น15块แล้วก็ตามด้วยคำว่าอี้จินอย่างนี้ก็ได้นะคะว่า ครึ่งกิโลเนี่ยก็คือ15หยวนอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราตอบอ่ะลองอีกหนึ่งข้อสมมติเราซื้อถามเป็นองุ่นใช่ปะ葡萄多少钱一斤เราก็บอกเลยค่ะว่า十块五หรือ十块五一斤เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเงินในการถาม นะคะก็จะประมาณนี้